แล้วดูสิเจ้าเป็นใครกันถึงมากล้าท้าทายข้า
อืม
เจ้าต้องการซื้อตัวซูมู่
ถูกต้อง
อย่างนั้นเจ้าลองบอกมาสิทำไมเจ้าถึงต้องการซื้อตัวเขาเจ้ามาหาซูมู่ที่สำนักการสังคีตทุกสามวันห้าวันไม่พอเลยยังคิดจะซื้อตัวเขาไปเฝ้ามองทุกวันอีก ในจวนเจ้าก็มีหานซั่วอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เขาไม่ดีหรือยังไง
ข้าต้องการซูมู่ไม่ใช่เพื่อนำไปหาความสำราญในจวน ซูมู่ไม่อยากอยู่ที่สำนักกาสังคีตข้าไถ่ตัวเขาก็เพราะอยากคืนอิสระให้ส่วนหานซั่วเจ้าก็เลิกเป็นปฏิบัติกับเขาเพราะข้าสักทีได้ไหม เขาไม่ได้รังแกง่ายอย่างที่เจ้าคิดหรอกนะเขามีวิทยายุทธเขามีแผนการเขาแค่ป่วยเป็นโรคหัวใจเท่านั้น เจ้าเลิกเอาแต่ดูถูกเขาได้แล้ว
เจ้าดูที่นี่สิมีกี่คนที่อยากเป็นนักดนตรี ทำมาแซงเป็นพระโพธิสัตว์ ด้วยชื่อของซูมู่ในตอนนี้ เขาจะไปที่ไหนได้ พ้นจากเจ้าไปใครก็ข่มเหงเขาได้ เขาจะไปใช้ชีวิตที่ไหนได้ล่ะ
ข้าหาสถานที่ดีให้เขาได้แล้ว เอาเป็นว่า เจ้าไม่ต้องยุ่ง อืม ขอบใจ
เฮ้อองค์หญิงสามท่านว่าเรื่องนี้ เออเออ
องค์หญิงสามข้าน้อยนึกว่าในใจท่านมีแต่ซูมูแต่ท่านกลับให้ข้าน้อยมาด้วยอุ๊ย
อยู่ตรงนั้น อืม
โอ้
พอแค่นั้นพอ
ข้า ข้า
องค์หญิงสาม
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ได้ยินว่าเจ้าเมืองมีคำสั่ง จากนี้ไปให้พวกข้ามาประจำอยู่ที่จวนเย่หลี คารวะองค์หญิงสาม
คารวะองค์หญิงสาม
คารวะองค์สาม
คุณหนูหลินชี คุณหนูหลินชีช่างมีธรรมจริยาอันสูงส่งให้เงินเจ้าไม่เอาแต่นี่กลับต้องทำตามคำสั่ง
เจ้า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นางจะมาตีข้า
เอ้ยอย่านะ
ข้าข้าจะตีเจ้า
คุณหนูหลิน อะไรกันเนี่ย จะมาทำป่าเถื่อนที่จวนเย่หลีเลย
นางไปที่ดาเจ้าเมือง นางคอยกดหัวข้าอย่างพอทำเนา แล้วดูสิเจ้าเป็นใครกันถึงมากล้าท้าทายข้า
อืม
โอ้ สะใจ
ข้าจำได้ว่า ท่านก็ใช้แส้เหมือนกัน
อ๋อไม่แล้วไม่แล้วนั่นมันเรื่องเก่านานนมตอนนี้ข้ามีแค่ท่านก็พอแล้ว รับไป
ได้ <laughs> จวนแย่หลี แค้นครั้งนี้ข้าหลินชีจดจำไว้แล้ว
ลินชี นักดนตรีคนอื่นเจ้าพากลับไปเถอะข้าเอาซูมู่ไว้คนเดียว
องค์หญิงสามท่านชายหานยอมหยามเกียรติตัวเองเพื่อให้ได้นักดนตรีเหล่านี้มา ตอนนี้คนลือกันทั่วเมืองแล้วว่าพวกเจ้าสองสามีภรรยาคนหนึ่งกล้าขออีกคนก็กล้ารับ เขาเสียสละเพื่อเจ้ามากขนาดนี้นักดนตรีพวกนี้เจ้าเก็บไว้ใช้เองเถอะ
ท่านไปขอกับท่านแม่ให้นักดนตรีพวกนี้มาอยู่ที่จวนข้าเหรอ แล้วท่านยัง ยอมหยามเกียรติตัวเอง
เออคือ
เออ
อะชื่อ อืม
ท่านเป็นสตรี ถามเรื่องนี้ทำไม
ท่านยังกล้าพูดออกไปเลยทำไมข้าจะไม่กล้าฟังล่ะ
เออ ครับ เฮ้ย งอนตุ๊บป่องไปซะแล้ว
โอ้โห
อืม
องค์หญิงสาม
คนมากมายอย่างเงี้ยจะให้ไปอยู่ที่ไหนนะ
ท่านชาย เหตุใดจึงส่งนักดนตรีคนอื่นยกเว้นซูมู่ไปให้ท่านหญิงรองล่ะขอรับ
ก็เพื่อให้สายสืบของเรา สืบข่าวต่อไปได้นะสิ
โอ้ ท่านชายฉลาดนัก ข้าน้อยยังคิดว่าถ้าต้องการสร้างโอกาสให้องค์หญิงสามจึงจงใจส่งนักดนตรีไปที่จวนท่านหญิงรองเพื่อทำลายชื่อเสียงของนาง แต่ไม่ว่ายังไงท่านขอตัวซูมู่มาเพื่อองค์หญิงสามองค์หญิงสามซาบซึ้งขอบคุณท่าน ข้าได้ยินมาว่าองค์หญิงสามจ่ายเงินก้อนโตเพื่อตามหาพิณโบราณชิ้นหนึ่งเชื่อว่าต้องเป็นของขวัญขอบคุณท่านชายเป็นแน่
ยากนักที่เฉินเชียนเชียนคิดเอาใจข้า เดี๋ยวถ้านางเอาของมาให้
อืม
เราต้องแสร้งทำเป็นตื่นเต้นดีใจตอบสนองน้ำใจนางสักหน่อย และอย่าบอกนางเลย ว่าข้าดีดพิณไม่เป็น
ท่านชายคิดได้รอบคอบนัก อืมเฮ้ยท่านชาย นู่น อ๋อเออ เออ ยังไงอะเออ เออองค์หญิงสาม ท่านชายของข้าอยู่นี่
อ๋อ อรุณสวัสดิ์
เออไปต่อ
เอาเอาแล้วอย่างไรอีก
เอออืม
หืม
อืม
อืม
เออ
อย่างไรอีกอะไร
เออเอออืม ไม่มีพิรุธอะไรทั้งสิ้น
อ๋อ
เออ
เอิมเมื่อครู่ข้าได้ยินท่านชายไอ ระวังสุขภาพด้วยดื่มน้ำร้อนมากๆนะ
เออไปต่อ
ไปละ
ไม่มีพิรุธ
เจ้าว่าเผยเหิงจะชอบพิณที่ข้าให้เขา
เฮ้ยเอาเจ้า
ไม่แน่นอนอาจารย์เผยเกลียดการดีดพิณที่สุดท่านลืมแล้วเหรอตอนท่าน
ไหม
ไม่แวะ
เด็กๆทุกวันเทศกาลงานเลี้ยงท่านใช้อาจารย์เผิงดีดพิณในงานทุกทีเพื่อแสดงให้เห็นอำนาจสตรีชาววาหยวนของเราเพราะฉะนั้นเขาก็เลย
อ๋อ
เขาก็เลย เกิดปมในใจขึ้น
ก็ใช่น่ะสิ
มิน่าเขาถึงเกลียดข้านัก ถ้างั้นข้ายิ่งต้องมอบพินให้เขา
อืม
ไปจี
อุ้ย
เมื่อครู่เจ้าบอกว่า มอบพินให้ใครนะ
ได้โปรดให้โอกาสข้าน้อยได้ทำคุณลบล้างโทษด้วยเถิด
เจ้า
อืม
หืม
อืม
เฮ้ย